สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไข่ surprise กันนะคะ นี่ค่ะ
ว้า อะไรอะคะ
ไข่ surprise
ไข่ surprise ใช่ไหม
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ใช่ไหมได้มาจากไหนคะได้มาจากไหน
โลตัสค่ะ
แล้ว เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
แกะไม่ออกจริงๆนะเนี่ย หลังจากที่แกะกันเสร็จแล้วนะคะนี่
ว้าว เหมือนโกหกเลยแกะเสร็จแล้วได้ยังไงเนี่ยฮะอุ้ย
อุ้ย
มันมีอะไรนะ
โอ้ย เอ้ย
มันคืออะไรอะคะ
นี่
มันอุ้ย เหมือนหมีภูเลยอะ มันเหมือนหมีภูเนอะ
หืม
Honey Heaven มาเรามาลองดูกันมันคืออะไร
นี่นะคะเราต้องต่อแบบนี้ค่ะ
อ๋อต่อเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อมันจะมีเดือยเนี่ยครับเนี่ย
เหลืออย่างอยาก
มันจะมีเดือย นี่ไงมันจะมีเดือยอย่างนี้เนี่ยต่อก็ด้วยกันอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันดูนะมันจะเป็นยังไงต่อ พอจะเดาได้แล้วว่ามันคืออะไร เฮ้ยลินต่อได้แล้วนี่นี่ เอออย่างนั้นแหละลูก เออนั่นแหละเออนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่สิมันก็ต้องเอาเดือยกับรูสิคะ อีกฝั่งนึงมันต้องเป็นกลมๆไงคะ ก็เป็นทรงกลมใช่ไหมนี่ไงนี่ไง ใช่เปล่าเห็นแน่ ฮ่าเอามาอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วก็
ถ้าเป็นสมัยแบบว่ายุค80ยุค90นี่น่า จะคุ้นเคยกันดีนะเนี่ยเราก็จะเอาปากกาหรือดินสอหรือสี มาเสียบเข้ากับไอ้รูพวกเนี้ย ไอ้รูพวกเนี้ยนะครับ แล้วเราก็หมุนปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นรูปเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำดูกันนะ นี่นะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี
นี่อันนี้วง้กลมใหญ่นะคะอันนี้วงกลมเล็ก อันนี้เป็นรูปภาพเหมือน
ไหน โอ้ยพ่อมองไม่เห็นค่ะพ่อไม่ทันค่ะไม่ต้องเข้ามาใกล้มากค่ะ โอเคไหม
เมื่อกี้เราใช้วงใหญ่นะคะ
เราใช้วงใหญ่วิธีทำมันต้อง
แต่ อันนี้เราใช้วงเล็ก
ทำอย่างนี้นะครับเราก็เอาพิมพ์มันมาอย่างนี้แล้วเราก็วางไว้เดี๋ยวพ่อจับไว้ให้ แล้วเราก็เลือกมารูนึงอะครับน้องๆมองไม่เห็นเลยอ่ะเสียดายจังอ่ะ แล้วหนูก็เขียนไปเรื่อยวงไปเรื่อย เอาให้ <laughs> เอาให้ไอ้นี่สิ
<laughs>
เอาให้เขาเรียกว่าไอ ไอ้รอยหยักมันน่ะไอ้ ฟันเฟืองมันชนกันด้วยสิคะเดี๋ยวเอาใหม่สาม ค่ะนี่ เราก็จับไว้ข้างหนึ่งใช่ไหม เลื่อนไปทางฟันเฟืองเลยหมุนไปเรื่อย ลากไปเรื่อยๆทำได้ไหม เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนี่ปล่อยนี่นะครับ นี่ไปตามฟันเฟืองอย่างเงี้ย นินจับสองข้างได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เอาละนี่แล้วก็หมุนไปทางฟันเฟืองอย่างนี้ นี่เห็นไหมน้องๆมันก็จะกลายเป็นปุ๊บปั๊บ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 กลายเป็นดอกไม้อย่างนี้เลย
เฮ้ยดอกไม้เมื่อกี้มันเป็นทรงวงกลมนะคะนี่
เห็นไหม อันนี้เป็นทรงวงกลม
แต่อันนี้เป็นทรงดอกไม้
อันนี้เป็นดอกไม้เรียบร้อยเลยเห็นไหม
นี่นะคะเดี๋ยวจะวาดดอกไม้แบบธรรมดา
เดี๋ยวเราจะลองทำรูปแบบต่างๆให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
นี่ถ้าใหญ่คือ
<laughs> นี่ตอนนี้ก็ได้ออกมาในรูปแบบต่างๆแล้วนะครับอันนี้คือลินวาดเองเลยใช่ไหมคะ
ได้มา 3 แบบ ใหญ่เลย
ใช่ไหมใหญ่เลยใช่ไหม
ใหญ่ชิ้นสองใหญ่
มันก็เป็นความทรงจำสำหรับคนวัย อย่างเรา แต่ว่าเด็กๆ ก็ได้ ค้นพบวิธีใหม่ๆในการวาดรูปนะให้มันออกมาเป็นเหมือนดอกไม้เป็นเหมือนอะไรพวกนี้นะครับ
นี่เอาอันนี้สังเกตว่ามันจะเป็น sunflower
เนาะใช่ไหมคะ
sunflower อันนี้จะเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ ดอกอะไร
โอเคแล้วอันนี้ซื้อมาจากที่ โลตัสใช่ไหมคะ เพราะว่าลินยังไม่เคยซื้อของยี่ห้อนี้เลยใช่ไหมคะ โอเคก็น้องๆหรือเพื่อนๆก็สามารถไปหาตามซื้อมาได้แล้วก็มานั่งวาดรูปเล่นอย่างนี้กันก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอรบกวนกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับลินบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ทำไรคะ
หันบาก
คันปากเหรอ